สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Ongsama อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เรามีเกมใหม่มาแนะนำอีกแล้ว
剣が錆びちゃうわ。
เป็นเกมที่ชื่อว่า MONGILSTARDIVE นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าผมไปเห็นเกมเนี้ยมันโฆษณาอยู่ แล้วก็ เห็นตอนแรกนึกว่าเป็นเกมจีน พอไปดูทีมทำ เอ้า เป็นทีม Netmarble เว้ย ของเกาหลีเว้ย เฮ้ย ก็เลย
剣が錆びちゃうわ。
ลองดูพอดีเขามีเปิดช่วง ClosedBeta ตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 26 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ พอดีอันนี้อัดคลิปวันที่ 25 ก็เลยมาลองเล่นดูก็พบว่าก็เป็นเกมที่โอเค อยู่แล้วนะ มันก็จะว่าไงดี อันนี้จะพูดในฐานะที่ผมเล่นเกนชินมาแค่วันแรก
剣が錆びちゃうわ。
แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย คือมันมีความคล้ายๆเกนชินในด้านการบังคับ แต่ว่ามันไม่เป็น Open World แบบเกนชิน มันจะเป็นคล้ายๆแบบ เนื้อเรื่องเป็นแบบเส้นตรงอ่ะ คือให้คุณเล่นเนื้อเรื่องนะ ตอนนี้นะที่ผมเล่นมาเนี่ยคือเล่นมีเนื้อเรื่องให้เล่นอย่างเดียว
どう見ても主人公は私だよね。
ยาวๆไปเลย แล้วก็แผนที่มันก็จะเป็นแบบเป็น ฉากๆๆไปอ่ะ เราก็ตะลุยตามแผนที่ไประหว่างตะลุยแผนที่มันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เรา ทำไปเรื่อยๆ ปลดล็อกระบบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เกมนี้เนี่ย มันจะมี แมว
剣が錆びちゃうわ。
ในฉากนี้มีไหมนะ ไม่มี เอาเป็นว่า มันจะมีแมว ที่เอาไว้จับ monster คือเกมนี้เนี่ยนอกจากต่อสู้แล้วเนี่ยเรายังสามารถจับ monster ได้ด้วยนะฮะ ไปดู feel ต่อสู้แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นในเมืองเริ่มต้นนะฮะ ตอนแรกก็ มารับเนื้อเรื่องรับภารกิจอะไรกันไป เราจะวิ่งออกไป สู่ ฉากต่อสู้นะครับ เนี่ยฮะ ฉากต่อสู้ก็จะเป็นแผนที่นะ แล้วก็ มันก็จะมี warp นี่ แล้วก็จะสามารถ warp ไปยังจุดต่างๆได้ อันนี้เนี่ยผมต้องไปที่ไอ้ Breeze View อะไรเนี่ยต่อ จะมีเนื้อเรื่องไป ก็สามารถ warp ไปได้ ก็คือระบบ Fast Travel นั่นแหละ นี่ผมก็เล่นเนื้อเรื่องมา น่าจะมีเนื้อเรื่องให้เรา
どうしたんですか？
ゴブリン。詳しいことは。
แล้วก็ตัวละครของเกมนี้เริ่มต้นมาเนี่ยก็จะเป็น 2 คน
何でも
จะเป็น
やってみるしかないわね。
นางเอกละมั้งธาตุไฟสายตีใกล้กับพระเอก
どうだ、
แน่ๆล่ะธาตุน้ำแข็ง
出発の準備はできたのか？
ตีไกล แล้วก็
腕力が必要ならいつでも呼んでくれ。
เล่นๆไปสักพักก็จะมี น้องชุดเกราะอัศวินสายตีใกล้ธาตุสายฟ้ามา แล้วก็ น้องน้ำแข็งสายตีใกล้คนนี้
残さずなぎ払ってやる。
ไหนๆก็พูดถึง character แล้ว คือเกมนี้เนี่ย มันไม่มีระบบกาชา ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเกมเปิดจริงๆมันจะเป็นกาชาหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้มันไม่มี มันจะมี quest อันนี้ นะฮะ จะเป็นให้เราทำ ก็ถ้าเราสามารถทำ quest มาจนถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งได้เนี่ย อย่างอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมก็จะได้ตัวละครน้องน้ำแข็งมา แล้วก็อันนี้ ถ้าทำครบ เราก็จะได้น้องคนนี้มาอีกนะ แต่ quest ตรงนี้เนี่ย เป็น guidebook ก็เลยไม่รู้ว่าแล้วมันจะฟาร์มยังไง อันนี้ก็คือน้องแมว นี่น้องแมว น้องแมวนะฮะ น้องแมวจะทำหน้าที่คอยจับ monster นะครับ ที่เราต่อสู้ แล้วก็ monster ที่เราต่อสู้มาเสร็จเนี่ย
何でも
มันก็จะถูกแปรสภาพเป็นที่ห้อยหลัง
やこれならいいんじゃない？
ก็มันก็จะมี
何でも。もう
มึน
これこれ、
เนี่ย เราก็สามารถเอามาติดตั้งได้
かわいい。
หรือว่าถ้าได้ตัวซ้ำๆมาเนี่ย
これちょうだい。
เราก็สามารถ เอาไปอัปเกรดตัวที่ซ้ำได้ แล้วก็มันก็จะมี trial นะครับ ของมอนแต่ละตัวเนี่ย เห็นไหม crit damage บวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือน ก็ มาห้อยก้นเพิ่ม status ห้อยก้นเพิ่ม status ทำไมมันฟังดูแย่ๆวะ นี่แล้วก็เนื้อเรื่องถ้ามี คือเนื้อเรื่องเกมนี้มัน cutscene เยอะนะ cutscene เยอะมาก คือแบบเล่นๆแป๊บเดียว cutscene อีกแล้ว แล้วก็ cutscene ก็ตลกตลก ตลกพอสมควร แต่เอาจริงๆผมว่าหลังๆไม่น่าตลกเพราะว่าตอนเริ่มเกมมาก็มีการ
集落全体が汚染されているならただごとじゃないわ。
โดนเสียบพุงเลือดพุ่งกันไปแล้วนะ เพราะงั้น
私たちだけでは太刀打ちできない。
แรกๆอาจจะน่ารักตลกตลกแต่หลังๆนี่น่าจะ
ギルドに応援を要請しないと。
มาจาก มันน่าจะโคตร dark แบบมาจาก DC แน่นอน
それまでは私が残って村を守ろう。
แล้วก็ ถ้าใครชอบแนวอนิเมะนะ อนิเมะแบบอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวละ มาดูการต่อสู้กัน ต้องเคลียร์ภายใน 3 นาที จัดไป
どいて。
เกมนี้มีระบบแพ้ธาตุนะ แต่ผมยังจำไม่ได้ว่าธาตุไหนมันแพ้อะไรกันบ้าง แล้วก็มีระบบที่ชอบมากก็คือ ถ้าศัตรูโจมตีแล้วมันมีการแบบ
私に任せて。
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเป็นประกายแสงเมื่อกี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วเราหลบทันปุ๊บมันก็จะมีการโจมตีสวนกลับด้วย เกมนี้ไม่มี นี่พอกดปุ๊บกดหลบมันก็จะเป็นโจมตี
もやもやするなよ。
ถ้าโจมตีของเนี่ยอย่างน้องคนนี้มันชาร์จโจมตี basic เป็น
行くわよ。
ไอ้นี่ได้เป็นชาร์จแปลงสภาพเป็นคอนได้
受けてみなさい。逃がさないわ。下がれ。
ก็มีท่าโจมตีต่างๆกับน้องแมวด้วยนะ
気で行くぞ。
นี่ โอ้แมว แข็งเลย น้องแข็งนี่ใช้ skill เรียบร้อยชนะแล้ว ก็ดูมั่วๆหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้มั่วถึงขนาดที่แบบมองไม่ทัน ก็จะได้ item มา ก็อันนี้น่าจะเหมือน dungeon ใน Genshin แหละ
他人の評価に縛られる。
ไม่ใช่ dungeon เขาเรียกอะไรเรซินอะไรสักอย่างใช่ไหม มีให้เลือก ของรางวัลได้ด้วยนะนี่เราเลือกสมุดมาครับ ก็ถือว่าจบ quest ใช้ quest อันนี้ไป ก็คือเป็น quest dungeon สำหรับฟาร์ม EXP นั่นเองนะฮะก็ด้วยความที่เกมมันก็ลงมือถือด้วยนะมันก็จะมี quest ความ มี dungeon ฟาร์ม XP ฟาร์มเงินฟาร์มอะไรพวกนี้แหละ ตามสไตล์ก็โดยรวมผมว่าเป็นเกมที่ทำได้สนุกดีนะระบบการต่อสู้ก็ไม่ซับซ้อนมากเข้าใจไม่ยากมีจับ monster ด้วย แล้วก็เอา monster มาอัปเกรดตัวละครแต่ว่า เราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีกาชาหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว
備えあれば憂いなしだな。
เกมเต็มออกมาก็น่าจะได้ลองกัน แล้วก็เกมนี้ลง Epic Store นะไม่ได้ลง Steam ก็แปลกเหมือนกันปกติจะลง Steam กันแต่นี่ไม่ลง Steam เลยลง Epic Store ก็ใครอยากเล่นนะมี Epic Store ก็ไปกด Wishlist กันได้ก่อน ก็
ここは
คิดว่าในอนาคตถ้าเกมมีประกาศอัปเดตหรือว่าตัว
通ったことがあったか。
Open มาก็ค่อยมาลองกันอีกทีนะว่าจริงๆแล้วมีกาชาหรือเปล่าอันนี้ติดใจมาก นะครับก็อันนี้ลองเล่นนิดหน่อยๆนะเพราะผมก็มองว่าตัวเกมก็ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแหละแต่ด้วยความที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยแบบเผื่อใครสนใจเกมที่เป็นแนวอนิเมะ
備えあれば憂いなしだな。
นะซึ่งตอนนี้จริงๆต้องพูดว่าแนวอนิเมะในตลาดเรามีเยอะมากอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งละกันนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ MONGILSTARDIVE นะก็ไปกด wishlist กันได้ใน Epic Store นะอย่าลืมละกันแล้วเดี๋ยว
ここは
ถ้าเกมเปิดแล้วอาจจะมาลองเล่นอีกทีนึงแล้วตอนนั้นค่อยมาว่ากันว่า
通ったことがあったか。
เราจะยาวๆกับเกมนี้กันไหม นะเพราะตอนนี้ Odyssey Chrono Odyssey นะครับที่เพิ่งทำคลิปไปก็ ต้องรออัปเดตแก้ไขเยอะแหละก็ไม่รู้ว่าจะยาวไหมนะคือผมมีความรู้สึกชอบโคโน่มากกว่า
ここは
เพราะว่าการต่อสู้มันดูดุเดือดกว่าว่าอย่างนี้เหอะ
通ったことがあったか。
โอเค วันนี้ก็เท่านี้ละกันครับ ก็ ฝากกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็อยากจะได้ 500 ผู้ติดตามไวๆ ตอนนี้ขึ้นมา 145 คนแล้ว
ここは
รู้สึกปลาบปลื้มมาก
通ったことがあった。
ไม่คิดว่าจะขึ้นไปได้ขนาดนี้ จริงๆนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรสวยงามนี้ก็ ลงแบบดิบๆแบบนี้เลยนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ここは。